สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนของดาวันนี้เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่ที่สวนนะคะ สวนเล็กๆของดาค่ะ ปีนี้ดาเอาผักลงกระถางนะคะ แล้วดาเอาปุ๋ยใส่ค่ะ คือเอ่อไฮไฮโดรเจนนะคะ ใส่เมื่อวานน่ะ ใครบ้านเราก็คงจะเป็นปุ๋ยยูเรียนะคะ ดาคิดว่าแล้ว ดาก็เลยจะเอามาพรวนดินสักหน่อยค่ะ เป็นการไอปรับปรุงดินนะคะ แล้วระหว่างที่ดาทำนี่ดาก็อยากจะเล่าเรื่องของประสบการณ์ของดาเองนะคะ ดาเคยเกริ่นถ้าหากใครเคยดูคลิปของดาว่าหากจะมีสามีน่ะ อย่าเอาที่มีลูกติดนะคะ หากเลือกได้ หากยังไม่รักใครจนหมดหัวใจจนขาดเขาไม่ได้น่ะ ก็ขอให้เลือกคนที่ไม่มีลูกติดนะคะ เอฟ ซี จ๋า เพราะว่านี่ก็คือเอ่อประสบการณ์ที่ดาเจอมาเองนะคะ ดาก็ไม่อยากให้ใครมาอยู่ในจุดจุดนี้จุดที่ทุกข์ใจกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ สงสารสามีก็สงสาร เอื้อมระอาในปัญหาที่เราพบเจอไม่เคยจบสิ้นตั้งแต่เริ่มอยู่ด้วยกันมาจนจะแก่ตัวนี่คลายไม่ออกดาก็เลยไม่อยากให้ใครมาอยู่ในจุดจุดที่ดาอยู่จุดที่ลำบากกายลำบากใจนะคะ ถ้าเลือกได้ก็อย่าเอาคนที่มีลูกติดนะคะ แต่นี่ก็คือประสบการณ์ของดา หากใครที่เจอลูกเลี้ยงที่ดีหรือว่ามีสามีที่มีลูกติดแล้วไม่มีปัญหาก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ ก็แต่ละคนก็ประสบการณ์ที่แตกต่างกันค่ะ ดาก็เล่าตัวในส่วนตัวของดาเองนะคะ เดี๋ยวมาดูพริกของดาค่ะ คือพริกที่ดาปลูกได้สามอาทิตย์แล้วนะคะ เอฟ ซี ดายังไม่ได้เด็ดยอดเขาเลยค่ะ ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศด้วยค่ะ มะเขือเทศนี่ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็จะเห็นนะคะ เอฟ ซี ว่าใบของเขาอ่ะ โดนตัวสล็อตนะคะ เอฟ ซี มากินนะคะ ที่นี่น่ะจะมีศัตรูพืชก็จะมีสล็อตนี่เป็นศัตรูพืชสำคัญ แล้วก็มีพวกสัตว์ป่าพวกกระรอกกระแตกระต่าย หรือว่าไอพวกเออเขาเรียกกวางนะ แล้วก็สัตว์ป่าชนิดอื่นๆค่ะ แต่ว่านั่นก็คือศัตรูพืชที่มาแรงของที่นี่นะคะ เอฟ ซี เนี่ยดาก็จะใส่กระถางอย่างนี้ค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแดดดาก็เลยเอ่อยังไม่เด็ดใบเขานะคะ เดี๋ยวรอให้แดดดีๆ แล้วดาก็จะมาเด็ดยอดอ่อนของเขาออกให้เขาแตกยอดใหม่นะคะ ดาก็จะพรวนดินสักหน่อยค่ะเนี่ยจะเห็นนะคะเรียนเนาะแต่ว่าที่นี่สีดำค่ะไม่ไม่ใช่สีขาวเหมือนบ้านเรา ราคาก็ประมาณเอ่อสี่ร้อยกว่าบาทนะคะ ต่อ ยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ที่ดาซื้อมานะคะ เอฟ ซี จ๋าเนี่ยเป็นโหระพานะคะ แต่ว่าเขาบอกว่านี่โหระพาของแอฟริกาค่ะ ดาก็เลยซื้อมาปลูกลองดูนะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติหรือว่ากลิ่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะบลูเบอร์รี่ที่ดาเปลี่ยนกระถางเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ ดาไม่แน่ใจนี่เป็นประสบการณ์การปลูกบลูเบอรี่ครั้งแรกของดานะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะออกผลไหมอย่างนี้ ดอกเขาร่วงหมดแล้วค่ะ เอฟ ซี จะเห็นนะคะว่าดอกเขาร่วงหมด นี่ก็คือผักใบแมงลักของดานะคะ ที่กลิ่นฉุนเหมือนของบ้านเราก็รู้สึกว่าเขาแตกโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวดาจะเด็ดยอดออกเขาไอเด็ดที่เป็นดอกออกนะคะ เพื่อที่เขาจะได้แตกออก ด้านข้างแตกใบแตกกิ่งก้านออกเยอะกว่าเดิมนะคะ ปลูกได้สามอาทิตย์ค่ะ พริกก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ดาไม่เอาลงดินปีนี้เพราะว่าข้อหนึ่งดายุ่งข้อสองอ่ะ เอ่อ รถเกรดรถไถของคุณสามียังติดลมอยู่ที่สวนของดาเลยค่ะ ดาก็เลยลองเอาใส่กระถางดูนะคะ จะได้ดูผลแตกต่างด้วย อันเนี้ยผักเนี้ยงามมากเลยค่ะ ไอ เลมอนปาล์มนะคะ เอฟ ซี จ๋า กลิ่นของเขาจะหอมหอมกว่าตะไคร้อีกนะคะ เอฟ ซี ดาชอบกลิ่นของเขามากเลยค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยผักชนิดนี้กลิ่นก็จะหอมเหมือนตะไคร้เลยค่ะ สองชนิดนี้จะกลิ่นนี้จะใช้แทนตะไคร้ได้เลยนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าเนี่ยเลมไอเลมอนปาล์มนี่จะปลูกง่ายกว่าค่ะ ไอเจ้านี่จะค่อนข้างปลูกยากนะคะสำหรับประสบการณ์ของดานะคะ นี่ก็คือต้นเออ มะเดื่อฝรั่งนะคะ เนี่ยดาไอเอามาปลูกเมื่อ สองอาทิตย์ที่แล้วต้นนี้นะคะกำลังแตกยอดนะคะ นี่พริกเนี่ยก็กำลังแตกยอดออกนะคะ นี่แหละค่ะ ส่วนออยสินของดานะคะ <laughs> นี่ไอก็ใช้เวลาในการเออตื่นเช้ามากิจวัตรของดานะเลิกงานดาเลิกงานเกือบหกทุ่มเนาะ ก็พักผ่อนตื่นเช้ามาก็ไปเยี่ยมเพื่อนค่ะ ไปเยี่ยมเพื่อน เอฟ ซี นะคะ แล้ว ก็เตรียมตัวไปทำงานค่ะสายๆ เนี่ยเดี๋ยวดาดูนี่แป๊บหนึ่งดาพยายามถ่ายคลิปเพราะว่าดาพยายามลงคลิปอาทิตย์ละครั้งเป็นอย่างน้อย แล้วดาก็ยังติดเรียนด้วยเนาะ ก็ พยายามใช้เวลาให้คุ้มค่าให้เป็นประโยชน์มากเลยค่ะ เอฟ ซี เนี่ยใบของเขาจะเหลืองๆนี่ดาไม่แน่ใจสาเหตุนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ดูให้แดดออกก่อนนะคะ นี่ก็คือผักหอมที่ดาปลูก เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เนี่ยดาปลูกสองอาทิตย์ที่แล้วก็ถือว่าเจริญเติบโตเร็วอยู่นะคะดายังไม่มีเวลาพรวนดินเลยค่ะ เอฟ ซี จ๋า โอเค ดาพวนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวดาเอาให้ดูสั้นๆนะคะ ยุงเริ่มออกเดี๋ยวดาไปคุยต่อในบ้านดีกว่าค่ะ เอฟ ซี จ๋าโอเคค่ะ เอฟ ซี จ๋าดาก็เข้ามาในบ้านนะคะ นี่ก็คืออะโวคาโดไม่ใช่ลูกที่แล้วนะคะ แต่ว่าดาก็ซื้อมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวดาเตรียมนะคะ เพราะว่าดาขออนุญาตคุยไปด้วยเตรียมไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวดาก็ต้องวิ่งไปทำงานค่ะ เอฟ ซี จ๋า ค่ะที่ดาอยากจะพูดนี่ก็คือเอ่อเอาเป็นที่หัวข้อที่ว่า ลูกเลี้ยงนี่คือสาเหตุของการหย่าร้าง จริงหรือ แต่ว่าสำหรับดานี่ก็คือเอ่อนั่นก็คือส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ๆเลยค่ะ ลูกเลี้ยงไม่ดีแล้วสามีเราดีก็ยังถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่าดาก็จะขอเอ่อเล่าไปทีละตอนทีละตอนเนาะแล้วเรามาต่อที่ดาค้างไว้นะคะ ที่สาเหตุล่าสุดลูกเลี้ยงของดานะคะ แล้วสามีของดานะคะ เมื่อคืนที่ดาเลิกงานมานะคะ ดาก็ได้ถามเขาว่าเรื่องราวอ่ะของลูกเธอเป็นยังไงมั่งใช่ไหมคะแล้วเอ่อต้องไปเข้าคุกนานเท่าไหร่แล้วทุกอย่างโอเคไหมแล้วก็สรุปแล้วก็คือเขาบอกว่าลูกของเขาอ่ะ ไปเข้าคุกประมาณสามเดือน แต่ว่าปัญหาก็คือเขาเล่าให้ฟังนะคะ นี่คือเขาเล่านะ เขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยลูกเลี้ยงอ่ะได้ไปหาไอ อดีตเอ่อ girlfriend นะคะ แล้วก็ได้ไปไอ มีเรื่องมีราวนะคะ แล้วลูกก็ได้โทรหาเขานะคะ ไอบอกว่าให้มาช่วยหน่อยไอ รถเสียนะคะ เขาก็ไอโอเคเขาก็ไปช่วยลูกเขานะคะ โดยเอารถรถ dump ไปลากไปลากรถของลูกชายเขาที่เสียนะคะมาพยายามสอนลูกเขาล่ะค่ะ แล้วก็ไอตกลงด้วยการดราม่านะคะ เพราะว่าลูกเขานี่จะไม่เคยฟังใครเลยค่ะ เขาจะคิดว่าตัวของเขาอ่ะฉลาดที่สุดเก่งที่สุดนะคะ นี่คือความคิดของลูกของเขา นี่คือปัญหาใหญ่ที่เราไม่สามารถสอนได้นะคะ คือเออเขาคิดว่าเขาเก่งแต่ว่า เขาไม่เคยเอาตัวรอดเลยจะมีปัญหาตลอดนะคะ ไปติดคุกติดตารางนี่นับครั้งไม่ถ้วนค่ะ แล้วก็ปัญหาให้เราช่วยตลอด แล้วก็อย่างที่ดาเล่านะคะไอ สามีนี่จะกลุ้มใจเรื่องลูกตลอดจนให้ชีวิตคู่ของเราไม่มีความสุขค่ะดาขอเปิดเผยเลยนะคะ ว่าดากับแฟนนี่เรามีอะไรกันน่ะ ปีหนึ่งเนี่ยนับครั้งได้เลยค่ะ เพราะว่าสามีจะเครียดเรื่องลูกตลอดนะคะ บางทีก็มาลมดาซึ่งทำให้ดาสรุปแล้ว เรามาเข้าเรื่องของไอ้สามีกับลูกเลี้ยงของลูกของเขานะคะ เขาบอกว่าเขาไปช่วยลูกเขามาเรียบร้อยแล้ว แล้วไอ้ ก็มีการทะเลาะกันมีปากเสียงกันกับลูกเขานะคะ แล้วมีปากเสียงขนาดว่าลงไม้ลงมือค่ะ เขาบอกว่าลูกเขาว่าคะแล้วลูกเขาอ่ะก็โทรเรียกตำรวจนะคะ เอฟ ซี จ๋า โทรเรียกตำรวจให้มาจับพ่อแล้วก็ไอ ตกลงกระราม่ากันใหญ่โตเลยค่ะ มีหน้าเมื่อคืนนี้ดากลับมาถึงบ้าน ดาก็ไม่เห็นรถของลูกเลี้ยงนะคะ เพราะว่าวันก่อนน่ะ ดาเห็นรถลูกเลี้ยงจอด รถลูกเลี้ยงเสียได้ไอนานแล้วค่ะ แล้วไอซ่อมนะคะ ช่วยซ่อมแล้วเขาก็ขับไปอีกแล้วก็เสียอีกนะคะ สามีกับลูกนี่จะมีปัญหาตลอดค่ะ แล้วแต่ก่อนน่ะ ดาเคยเห็นหลายๆครั้งนะคะ ที่ลงไม้ลงมือกันต่อหน้าดา ความสงบใจไม่ได้เลยนะคะ เอ่อสามีก็จะรักลูกมาก ดาเข้าใจดาไม่ตำหนิ เพราะว่าดาก็มีลูก ดาก็รักลูกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไอการสอนลูกของเขาอ่ะ ดาคิดว่าเขาสอนลูกไม่เป็น คือใช้ความรักขนาดหูมืดตามัว ลูกพูดอะไรก็เชื่อหมดนะคะ ทั้งๆที่ลูกรู้อยู่ว่าลูกเป็นคนขี้โกหกนะคะ คือความผิดของตัวเองอ่ะไปลงที่คนอื่นตลอดค่ะ ลูกเลี้ยงจะมีนิสัยแบบนั้น ที่ฉันไม่ดีเพราะว่าคนนั้นผิด ที่ฉันไม่ดีเพราะคนนี้ผิด ความว่าถ้าลูกที่ลูกไม่ดีเพราะว่าอดีตภรรยาของเขานะคะ เขาจะคิดอย่างนั้น สำหรับดา ดาคิดว่ามันไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่าถ้าหากเขาอ่ะสอนลูกเป็น แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดี ลูกเขาก็จะดีขึ้น แต่ว่าเขาสอนลูกไม่เป็น แต่ว่านั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาของดา ก็คือสามีภรรยาใช่ไหมคะ เราอยู่ด้วยกันในเมื่อช่วงที่เราเป็นสามีภรรยา ถ้าต่างคนก็ต่างคนต่างไปก็คือมันก็จบนะคะ ดาเข้าใจดาพยายามบอกเขาว่าฉันกับเธอน่ะนะ เราอยู่ด้วยกันในฐานะสามีภรรยา แต่ถ้าเราเลิกกันต่างคนต่างไป แต่ว่าถ้าหากเธอสอนลูกเธอไม่ได้ หน้าที่พ่อและลูกไม่มีวันตัดขาด เธอจะทุกข์ใจจนตาย ฉันเป็นห่วงเธอ ไม่เข้าใจค่ะ ตอนนี้ดารู้ว่าเขาโกรธลูก เขาก็พูดค่ะ เขาก็พูดว่าเขาเอ่อจบจบ ไม่ช่วยต่อไปแล้ว ซึ่งดาได้ยินมาร้อยครั้งค่ะ คือครั้งสุดท้ายนี่ร้อยครั้งไม่เคยจบเคยสิ้น ดาไม่ได้ตำหนิเขานะคะ เพราะว่าดาเข้าใจก็อย่างที่ดาว่าหน้าที่พ่อลูกหน้าที่แม่ลูกไม่เคยจบสิ้นนะคะ นี่คือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสั่งไปสอนเขาได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกเลี้ยงของดาเนี่ยอายุสามสิบกว่าแล้วค่ะ เอฟ ซี จ๋า แล้วเขาก็มีลูกสองคนแล้วนะคะ เอ่อ มันถ้าพูดแล้วมันก็คือไม้แก่ดัดยากแล้วค่ะ ค่ะ นี่ก็ดาก็อยากจะบอกว่าหากดาหย่าร้างสาเหตุอย่างหนึ่งก็คือมาจากลูกเลี้ยง สาเหตุใหญ่ๆก็มาจากสามีนะคะ แต่ว่าไอ้นั่นก็คือช่วงนี้ดาก็พิจคิดพิจารณาอยู่ค่ะ แต่ว่ายังไงก็มาลุ้นเอาใจช่วยดานะคะ ดาก็จะเล่าประสบการณ์ชีวิตของดา ว่าทำไมดาถึงคิดอยากจะหย่าร้าง ไอ้มันแย่จริงๆเหรอ เดี๋ยวยังไงเราก็มาฟังดูนะคะ แล้วดาเข้าใจว่าหลายๆคนก็คงประสบพบเจอปัญหานะคะ ไม่ว่าปัญหาด้านไหน ดาก็เอาใจช่วยทุกๆคนนะคะสำหรับดาไม่ว่าอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกตนเป็นที่พึ่งของตนนะคะ แล้ว อย่าเอาชีวิตตัวเองไปผูกขาดกับใครวันเวลาที่ผ่านไปแล้วก็แก่โลตัวลงทุกทีนะคะ บางทีมันก็เป็นการเสียเวลามากเลย กับอะไรที่เราไม่เห็นเออ คือเราไม่เห็นจุดที่ดีขึ้นในอนาคตมองไปข้างหน้า อนาคตสิบปีข้างหน้ายี่สิบปีข้างหน้า ก็เห็นแต่ปัญหานะคะได้ปอกเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยก็คือเอาลูกหนึ่งนะคะ ลูกใหญ่มากเนี่ยดากินได้หลายมื้อเลยค่ะ เดี๋ยวดาก็จะมีมะม่วงนะคะ ดาพูดยาวมากเลยนะคะ ยังไงดาก็ขอจบคลิปลงแค่นี้ แล้วก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับดา แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่มีปัญหานะคะ แล้วยังไงดาก็จะค่อยๆทยอยแชร์นะคะ ชีวิตของดานะคะ มาดามจนจนอดทนเพื่อครอบครัวนะคะ เพื่อครอบครัวทางเมืองไทยแล้วก็เพื่ออนาคตของตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวดาต้องเตรียมตัวไปทำงานแล้วค่ะ ยังไงก็โชคดีมีชัยทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ